ชั่วชั่ว ทอดหมูไปวัดน้ำไปกินน้ำ นี่วันสงกรานต์ ไปตักบาตรที่วัด เอาบุญก้อนหนึ่ง นี่วันสงกรานต์เด้อวันที่สิบสาม ตักบาตรวัดที่วัด ทำบุญ ทอดหมูไว้กินน้ำเอาไปวัดน้ำก็ ทอดกระเซ้า น้ำแล้วก็ไปทำบุญ เออเออ เออมันบาปไป เทียม แค่หมักไว้ตั้งวันแล้ว ใส่ซอส ใส่รสดี ใส่กระเทียม ใส่ซอสใส่กระเทียมพร้อม นี่ลุกขึ้นมาแล้วฮ้อนลูด เอาย่ายสุกเรียบร้อยแล้ว เอาย่ายสุกเรียบร้อย ย่ายสุกเลยกัน ดูให้เหลืองแบบ ยังไม่เหลืองเลย ยังไม่เหลืองยังไม่เหลือง เดี๋ยวหาฟืนมาใส่สักหน่อยก่อน หาฟืนมาใส่สักหน่อยก่อนเด้อ หาฟืนใส่ก่อน ร้อยห่อนกระเสา ร้อนแต่เช้าอ่ะทีนี้ เออ <coughs> ห่อนคักห่อนแน่ลุกขึ้นมาก็ห่อนโลด คนเหลืองเขาเอาหรอก ยังไม่เหลือง หมูไม่กิน ทอดไปวัดน้ำ เออ <coughs> หอมห้วยห้วย จักน้อยใส่เหลือง นี่เป็นเนื้อล้วนๆนี่ เนื้อล้วนๆเออ ไปทำบุญวันนี้จะไปทำบุญ ตักบาตรสงกรานต์ เอายางนั้นเหลือตามมาเนี่ยตา ขอจานว่างๆหน่อย เอาบ่ปิดสิ เออทุกห่อนใช่ป่ะ ลุกขึ้นมาห่อนคักห่อนเนี่ยเด้อพี่น้องเลย